สวัสดีสวัสดีทุกคน มาหน้ามาฟังฉันมีเรื่องจะบอก อยากบอกให้พวกเธอรู้มาลองฟังดูจำให้ขึ้นใจ ประเพณีไทยเราคนไทยควรรู้ทุกคน และวันสำคัญที่ควรรู้กันรู้กันทั้งปี อยู่วันที่และเดือนไหน อย่าลืมต้องจำให้ดี ต่อไปนี้ ฉันจะเล่าให้ฟัง
เสียงสะอื้นร้าวร้องก้องท้องฟ้า หยดน้ำตาดังวารีหลั่งเป็นสาย ใจพสกทั่วหล้าพามลาย ชนทั้งหลายโศกาพาอาดูร ศิระน้อมอภิวาทบาทพระปิ่น พระปรมินทร์สิ้นแล้วดวงแก้วสยาม ขอเป็นข้ารองบาทในทุกยาม จะขอตามรอยพระบาททุกชาติไป น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูตุ้ม
สวัสดีค่ะครูหญิง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงและครูตุ้มจะพาเด็กๆไปรู้จักวันสำคัญของชาติและพระมหากษัตริย์ ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้มีวันสำคัญก็คือวันอะไรคะ
วันที่ 13 ตุลาคมค่ะครูหญิง
ค่ะ วันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรซึ่งเป็นพระราชบิดาของในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญต่างๆ มากมายครูตุ้มรู้จักบ้างไหมคะว่ามีอะไรเอ่ย
ทราบค่ะครูหญิง โครงการโคนมไทยเดนมาร์กเพื่อให้เกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคง และเด็กไทยมีสุขภาพแข็งแรง ได้ดื่มนมที่มีประโยชน์ และครูหญิงทราบไหมคะโครงการอื่นคะ
มีโครงการแก้มลิงค่ะ เป็นโครงการที่ช่วยจัดการน้ำในฤดูน้ำหลาก ป้องกันน้ำท่วมซ้ำซากในเขตพื้นที่ชายฝั่งทะเล และก็ยังมีโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นการเปลี่ยนน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะ
โครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เพื่อให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเองได้ดำรงชีวิตแบบกลางสายกลาง โดยมีหลักสำคัญคือความพอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี อยู่บนเงื่อนไข ความรู้คู่คุณธรรมค่ะครูหญิง
ค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะเศรษฐกิจพอเพียงนี้สำคัญมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการฝนหลวงค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดฤดูฝนนะคะ อย่างเช่นถ้าฝนไม่ตกก็จะเกิดพื้นที่แห้งแล้งใช่ไหมคะพระองค์ท่านก็จะใช้โครงการฝนหลวงนี่แหละค่ะทำให้ฝนตกในพื้นที่แห้งแล้ง นะคะแล้วก็ยังมีโครงการหลวงดอยคำเป็นการช่วยชาวไทยภูเขาที่เคยปลูกฝิ่น เปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาเป็นปลูกพืชเมืองหนาวค่ะอย่างมีอะไรบ้างคะที่เราสามารถปลูกได้ค่ะครูตุ้ม
มีพืชสตรอเบอรี่ค่ะบ๊วย ลูกแล้วลูกท้อค่ะ
ค่ะแล้วเด็กๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังโครงการในพระราชดำริของพระองค์ซึ่งมีประโยชน์กับคนไทยมากมายเลยนะคะเด็กๆจะทำความดีเพื่อตอบแทนพระองค์ท่านยังไงบ้างคะ
ก็คือให้เด็กๆเป็นเด็กดีค่ะครูหญิง
ใช่แล้วค่ะเด็กๆสามารถทำความดีอะไรก็ได้ที่ตัวเองสามารถทำได้เป็นการระลึกถึงพระองค์ท่านและอย่าลืมนะคะทำตามพระราชดำริของพระองค์ท่าน อย่างเช่นเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละค่ะที่เด็กๆสามารถทำได้ด้วยการออมเงินนะคะรู้จักใช้สิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ยังมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะในเดือนตุลาคม ที่เด็กๆจะต้องรู้จักเดี๋ยวเราไปรู้จักวันสำคัญถัดไปเดี๋ยวเราไปเจอกับครูแอมและครูส้มกันเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง คือหลักคิดที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ตั้งแต่การทำงาน ไปจนถึงการบริหารประเทศ ทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่น และสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข เศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย 3 คุณลักษณะ คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน ความพอประมาณ คือการรู้จักสมดุล รู้จักตนเอง และรู้จักสิ่งที่จะทำ ว่าจะทำอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร ให้ห่างจากความโลภ ความมีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะเกิดขึ้น โดยใช้ความเข้าใจมากกว่าการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ การมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยง และหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นๆได้ แต่หากเรามีเพียง3คุณลักษณะนี้ก็ยังไม่พอ หากเราไม่ตั้งอยู่บน2เงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้ คือการมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงาน ในการทำหน้าที่ของตน เงื่อนไขคุณธรรม คือการมีคุณธรรมและความรับผิดชอบต่อผู้อื่น ทั้งสังคมและสิ่งแวดล้อม และสิ่งที่กล่าวมานี้คือความหมายและองค์ประกอบของเศรษฐกิจพอเพียง
ทรงสถิตทิพแคว้น ณ แดนฟ้า เสด็จกลับนคราสรวงสวรรค์ ทรงสถานวิมานแมนแดนเทวัญ เสด็จบรรลุฟากฟ้าสุราลัย ฝากไว้แต่พระบารมีที่ปกเกศ พระราชทานแด่ประเทศในสมัย ครั้งทรงชนม์คอยบำรุงผดุงไทย ทรงเป็นหลักรวมใจปวงประชา ทรงสั่งสอนให้คงมั่นหมั่นพอเพียง ประดุจเสียงเทพสวรรค์ให้หรรสา ทรงชี้นำให้ความรู้คู่ธรรมา ทางบำเพ็ญยอดมหาทศบารมี ทะทรงเป็นร่มฉัตรปกประเทศ ทุกแคว้นเขตถิ่นไทยทุกท้องที่ ปวงทวยราษฎร์น้อมสำนึกพระบารมี ขออุทิศความดีทดแทนคุณ
ครูส้ม
ค่ะ
วันนี้ครูแอมพาครูส้มมาเที่ยวที่นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ
อุ้ยที่นี่ที่ไหนเหรอคะครูแอม
ครูส้มไม่เคยเห็นหรอคะ
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ค่ะ ที่นี่เรียกว่าพระบรมรูปทรงม้าค่ะเด็กๆ
อืมแล้วพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยตั้งขึ้นไว้ทำไมคะครูแอมแล้วสร้างขึ้นไว้เพื่อทำไมคะ
เด็กๆทราบ เด็กๆอยากรู้คำตอบเหมือนครูส้มไหมคะ
คุณครูอยากทราบมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่านะคะ
สงสัยกันนะคะเด็กๆงั้นเราไปฟังคำตอบกันค่ะพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ ท่าน ทรงทำประโยชน์แล้วก็ มีพระกรุณาธิคุณให้แก่ปวงชนชาวไทยหลายอย่างเลยค่ะเด็กๆประชาชนชาวไทยก็เลยร่วมใจกันสร้างพระบรมรูปทรงม้าขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองให้แก่พระองค์ค่ะแล้วก็เพื่อให้ชาวไทยของพวกเรา ได้ระลึกถึงค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้เป็นวันที่ 23 ตุลาคมหรือเรียกอย่างว่าวันอะไรคะ
วันปิยมหาราชค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆซึ่งมีความสำคัญกับคนไทยของเรามากๆเลยนะคะ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ
พระปิยมหาราช ผู้คืนอิสรภาพให้ทาสเป็นไท
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง คือทรงให้เลิกทาสที่มีมาแต่บรรพกาล ขณะที่เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติต่อจากพระราชบิดานั้น แผ่นดินสยามมีทาสมากกว่า1 ใน 3ของพลเมืองทั้งประเทศ ชาวบ้านส่วนใหญ่ขายตัวเป็นทาสเพราะติดหนี้พนันบ่อนเบี้ย เมื่อทาสนี้มีลูก ลูกก็ต้องเป็นทาสตามพ่อแม่ เรียกว่าทาสในเรือนเบี้ย เป็นเช่นนี้ต่อกันมา ทำให้มีทาสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อนิจจา ชะตากรรมของทาสขึ้นอยู่กับนายเงิน ประหนึ่งว่าขายชีวิตเพื่อแลกกับการดำรงชีวิตต่อไป ถ้านายเงินเป็นผู้เอื้ออารี ทาสก็จะไม่ลำบากยากแค้นนัก แต่หากนายเงินโหดเหี้ยมชอบกดขี่ ก็จะถูกใช้งานหนัก บางก็ถูกทารุณเฆี่ยนตีจนเจ็บป่วย 30 กว่าปีนับจากเริ่มต้น จึงปลดปล่อยทาสให้เป็นไทยได้ทั้งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำวิทยาการใหม่ๆ ที่ทรงพบเห็น ตั้งแต่ครั้งเสด็จประพาสต่างประเทศมาพัฒนาบ้านเมืองในทุกด้าน อาทิ สร้างทางรถไฟ ถนน สะพาน และขุดคูคลองเพื่อการเกษตรกรรมและการคมนาคม สร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหลายแห่ง นอกจากนั้นยังโปรดให้ตั้งโรงไฟฟ้า โรงผลิตน้ำประปา โรงพยาบาล การสุขาภิบาล หอรัฐดากรพิพัฒน์ ธนาคาร โรงพิมพ์ธนบัตรและผลิตเหรียญกษาปณ์ ตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลข และโทรศัพท์ ตลอดจนสร้างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ตามแบบสถาปัตยกรรมยุโรป ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมไทย ที่สำคัญยิ่ง คือโปรดให้ตั้งโรงเรียนหลวงและโรงเรียนสำหรับราษฎร เพื่อให้คนไทยมีวิชาความรู้ ทัดเทียมนานาอารยประเทศ
เด็กๆ คะ ก่อนหน้านี้คนไทยของเราเนี่ย เคยเป็นทาส เคยเป็นไพร่ แต่ว่าพระองค์ท่านนี่แหละค่ะที่ช่วยปลดคนไทยของเราให้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทาส ไม่ต้องรับใช้แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพสามารถออกเสียงได้ พระองค์ทำยังไงคะครูส้มทราบไหมคะ
ทราบค่ะ ก็คือพระองค์นะคะก็ทรงเลิกทาสให้กับประชาชนของพระองค์ให้เป็นไทย ซึ่งดังนั้นนะคะหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ให้ประชาราษฎรของพระองค์นะคะเป็นบุคคลสามัญชนธรรมดาเท่าเทียมกันค่ะคุณแอม
ค่ะ นี่เป็นหนึ่งเรื่องที่พระองค์ทรงพระกรุณามอบให้กับปวงชนชาวไทยนะคะ แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมคะครูส้ม
และพระองค์นะคะก่อตั้งธนาคารค่ะครูแอม
ค่ะ
ธนาคารแห่งนี้นะคะเป็นธนาคารแห่งแรกของไทยค่ะซึ่งตอนนี้คือธนาคารสีม่วงๆธนาคารอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองค่ะเด็กๆอย่าลืมไปธนาคารกันนะคะ
ค่ะ
ออมเงินตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากสองโครงการที่พระองค์มอบให้กับปวงชนชาวไทยแล้วก็ยังมี ครูส้มทุกวันนี้เราใช้อะไรติดต่อสื่อสารกันคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะเด็กๆ
โทรศัพท์มือถือเกิดขึ้นเครื่องแรกในประเทศไทยนะคะในสมัยของรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีทุกวันนี้เราตื่นนอนมาเราเข้าห้องน้ำใช้อะไรคะ
5ค่ะ
อะไรนะอาบน้ำอาบน้ำ
น้ำเปล่าหรือเปล่าคะครูแอม
ใช่ค่ะน้ำมาจากไหนคะรู้ไหมทุกวันนี้มาจากกรมประปาที่มา ให้กับเราเดินท่อเข้ามาถึงบ้านเรา การประปาเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5เหมือนกันค่ะ และยังมีเนี่ยแสงสว่างมาจากไหนคะ หลอดไฟนั่นเองค่ะหลอดไฟก็เกิดขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 5เหมือนกันค่ะเด็กๆแล้วก็ยังมีการคมนาคม เรามีรถไฟครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่
ห้าค่ะ
5 เหมือนกันค่ะเห็นไหมคะพระองค์ทรงเมตตามีพระกรุณาที่ ให้กับปวงชนชาวไทยเราเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืม รำลึกถึงพระองค์นะคะเด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างคะครูส้ม
ทีนี้นะคะเราก็ไปที่พระผู้ปกครองไปที่พระบรมรูปทรงม้าที่คุณครูยืนอยู่
ค่ะ
เรานะคะพนมมือไหว้ขึ้นมานะคะเด็กๆและเราก็ก้มสักการะด้วยดอกกุหลาบค่ะครูแอมเวลาคุณครูส้มไปคุณครูจะนำดอกกุหลาบเป็นกำนะคะจำนวน1กำ
ค่ะ ค่ะ
และไปยืนหน้าพระบรมราชาพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ค่ะ
ค่ะ
และเราก็พนมมือไหว้กราบลงไปหนึ่งทีค่ะเด็กๆ
อย่าลืมไปกันนะคะเด็กๆวันนี้ครูส้มกับครูแอมลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย